ตอนนี้เที่ยงจะบ่ายโมงแล้วทุกคนดู เราก็มาแอบมุดกันอยู่ ใต้สุมทุมทุ่มมา
หลบแดดบ่
หลบแดดนี่คืออะไรของ
แดดหลบแดด
ยายเอง
อืม
ดู หลบอยู่ตามแดด ว่างสองเท่านะเราจะตามแดด
ก็ปอดบ่
แดดฮ้อนนอนคักฮ้อนแน่ มันบ่มีแดดมันบ่มีห่มเนาะบ่มีห่มหลบแดด
โอ้แต่ คะน้าเรามันบ่ขวางตะเว็น
ฮะ
คะน้าบ่ขวางตะเว็นคือหน้าบ้านนะคะน้าใหญ่
เอออันนี้รถเจ้าหน้าที่
อ้อ
กรมที่ดินเพิ่น
ทะเบียนมามันถึงเวลานอน
หน้าบ้านนะตอนบ่ายนี่มีหม
อันนี้พวกเขาก็แอบอยู่ในนั้นเจ้าหน้าที่พวกก็เปิดเปิดแอร์อยู่ในรถนะถ้าเขาก็มาแอบอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้ ก็จะอยู่กับต้น ต้นกล้วย ต้นกล้วยค่ะแอบอยู่ต้นกล้วยเล็ก